สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ ต้องขอชื่นชมและขอยกย่อง นายกเศรษฐาทวีสินจริงๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่ โดนคำสั่งสายฟ้าฟาด ให้ออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี แป๊บเดียวครับไม่กี่นาทีก็ออกมาให้สัมภาษณ์ หน้าตาท่านแบบดูแล้วผมเข้าใจความรู้สึกเลยนะครับว่า ตกใจนะ อยู่ๆก็พ้นจากตำแหน่งนายกอ่ะ แต่ก็ให้สัมภาษณ์แบบลื่นไหลแบบราบรื่นแล้วก็แบบมีความเป็นลูกผู้ชาย ไม่ด่าใครไม่โทษใครทั้งสิ้น สื่อมวลชนก็พยายามจะแซะ เป็นเพราะโดนวางยาไหมวางยาก็คือคุณทักษิณชินวัตรวางยาเป็นเพราะนู่นเป็นเพราะนี่เป็นเพราะนั่นไหมเขาไม่คิดถึงไม่พูดถึงนี่แหละครับ คนที่เป็นผู้นำมันต้องฉายแววมาในช่วงที่มีปัญหาครับ แต่สิ่งที่คุณเศรษฐาพูดออกมาว่าดิจิตอล วอลเล็ต 10,000 บาทนั้นต้องเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ อันนี้ผมว่าท่านพูดแบบแมวแมว ไม่ควรพูดครับ เพราะยังบอกนโยบายนี้ไม่ใช่นโยบายของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับนโยบายนี้เป็นของพรรคเพื่อไทยครับ ตราบใดที่พรรคเพื่อไทยยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ เป็นพรรคร่วมเป็นพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลอยู่ ตราบนั้นก็ไม่ควรจะปัด เรื่องนี้ออกไป ไม่ใช่ครับ ไม่ควรจะพูดเพื่อจะมาปกป้องพรรคเพื่อไทยมันฟังแล้วมันทำแม่งทำแม่งยังไงชอบกล นะครับผม การนี้ก็เป็นกระบวนการยุติธรรมที่ ขัดหูขัดตาประชาชนเหมือนกับที่คุณสมัครสุนทรเวชโดนปลดออกจากนายก ในกรณีทำกับข้าว กรณีนี้ก็เหมือนกัน ผิดจรรยาบรรณ ในการแต่งตั้ง รัฐมนตรีที่มีปัญหาถ้าเช็คเข้าไปจริงๆนะครับรัฐมนตรีแม่งมีปัญหาเยอะแยะมากมายหรอกครับ ยิ่งกว่าคุณพิชิตเยอะ แต่ไม่มีใครร้อง อันนี้สว40สวก็ร้องไป ศาลก็ตัดสินไป ชีวิตของคุณเศรษฐานั้น ก็มี5คนนะครับที่กำหนดไม่ใช่9คนนะไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ9คนนะ5คนเท่านั้นที่กำหนดว่าให้พ้น การตัดสินไม่ใช่90นะแสดงว่ามันจะหลุดก็ได้ไม่หลุดก็ได้จะพ้นก็ได้ไม่พ้นก็ได้5-4อ่ะถ้าเกิดกลับข้างกันมา ก็หลุดไง ผมว่าต้องทบทวนใหม่เอี่ยม กระเทียมดองเลย ในการจัดการกับองค์การอิสระต่างๆไม่ว่าจะเป็นกกต.ปปช.
ศาลรัฐธรรมนูญ หรือองค์กรอิสระอื่นๆแต่จริงๆแล้วมันดีกว่าไม่มีนะเพราะว่าถ้าไม่มี แล้วมันก็ไม่มีใครมาจัดการนะบอกว่ามันอยู่ที่จริยธรรม ของคนที่จะเป็นมากกว่า ต้องให้แบบออกไปสาบานเลย ทุกคนน่ะเวลารับตำแหน่งเนี่ยต้องสาบานเลย ว่า จะไม่รับคำสั่งใครว่าจะพิจารณาตามเนื้อผ้า ถ้าเกิดไม่ทำอย่างนั้นก็ขอให้มีอันเป็นไป5 วัน 10 วันขอให้โค่นง่าวล่มสลาย กันไปเลยทำพิธีแบบอย่างศักดิ์สิทธิ์เลย สาบานและกรีดเลือดเลย ใครที่จะเป็นองค์กรอิสระพวกนี้ คือใครแต่งตั้งมาก็ช่างหัวแม่มึง แต่กูมาเป็นแล้วกูจะไม่สนใจใคร กูจะไม่รับฟังคำสั่งใคร กูจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์ กูจะไม่รับเงินใคร กูจะถวายชีวิตตัวเองทำงาน เพื่อให้เกิดความยุติธรรมในบ้านเมือง เอาอย่างนั้นเลย จริงๆนะครับ แต่ผมว่าถือเป็นความโชคดีของคุณเศรษฐาถือเป็นความโชคดีของพรรคเพื่อไทย โชคดีคือว่าและก็เป็นความโชคดีของประเทศชาติ เพราะว่าดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจะยกเลิกไปนะ ในการอ้างของพรรคเพื่อไทยในการอ้างของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ประเทศไทยก็จะโล่งเงินที่จะต้องไปจ่าย มันก็ได้เอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นเพราะมันอาจจะปรับได้เพื่อไทยเขาอาจจะปรับ ว่าเพราะว่าไอ้โครงการดิจิตอล 10,000 บาทอ่ะมันไม่ได้ชื่อนี้มันเป็นโครงการใหญ่ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในเมื่อนายกเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งไปแล้วก็โยนดิจิตอล 10,000 ให้นายกเศรษฐาไป แล้วก็มาปรับกันใหม่คราวนี้ก็มาคัดคนกันใหม่ เอาคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางเอาคนที่จนจริงๆ อาจจะให้ 5,000 ก็ได้ เอาเงินสดมาแจกเลย หรือจะให้ 10,000 อย่างเดิมก็ได้เงินก็จะลดมาครึ่งหนึ่ง รัฐบาลก็จะมีเงินเพื่อที่จะหายใจทำโครงการอื่นๆต่อไปเพราะฉะนั้นมันจะอึดอัดมันจะไม่มีเงิน ไปจ่ายและที่ว่าเงินจะหมุนเวียนเศรษฐกิจจะหมุนเวียนกี่รอบกี่รอบกี่รอบอันนั้นมันโม้ มันไม่จริง เพราะมันเลยห้วงเวลานั้นมาแล้ว นะครับก็เป็นโชคดี ของพรรคเพื่อไทยโชคดีของประเทศชาติ นี่คือทางออกที่ดีที่สุด นะครับผม และที่ว่าโชคดีของคุณเศรษฐาก็คือออกไปแบบสบายๆเดี๋ยวสัก3 เดือน6 เดือนเดี๋ยวผมจะทำเพลง คิดถึงเศรษฐา จะทำจริงๆผมมีท่านอาจารย์อดีตคณบดีมหาวิทยาลัยบูรพาท่านช่วยแต่งให้ คิดถึงเศรษฐาคิดถึงเศรษฐาคิดถึงเศรษฐานะครับเพราะในรอบ1 ปีที่ผ่านมา350 กว่าวัน ท่านก็ทำงานหนักทั้งปีเลยจริงๆไปแม่งรอบโลก แล้วก็ พยายามทุ่มเทการทำงานแต่จะสำเร็จไม่สำเร็จก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะมันคงจะไม่ง่ายแบบที่คิด แล้วท่านก็ผ่านพิธีการใหญ่ๆมาหมดแล้วโดยพิธีการเกี่ยวกับสถาบัน แล้วก็ท่านก็ได้สายสะพายไปแล้วด้วย คือ คุณนายกเศรษฐานี่ไม่เคยได้เครื่องราชเลยอาจจะได้เครื่องราชชั้น เล็กๆแต่พอมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เครื่องราชได้สายสะพายเลยทีเดียวก็ถึงเป็นเกียรติประวัติมากๆในงานศพคุณแม่ ท่านประธานองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์ไปเป็นประธานในพิธี ในงานก็จะมีพลเอกประยุทธ์ไป มีคุณทักษิณไป แต่ไม่เห็นคุณชวนหลีกภัยวะไม่เห็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะวะ ไม่เห็นบิ๊กจิ๋ววะ ไม่เห็นวะ แต่ผมไม่ไรก็ช่างเขาก็จะไปหรือไม่ไป แต่ผมจะบอกให้ว่าทั้งงานศพ แล้วก็งานวันเกิดเนี่ยนะ รู้ก็ต้องไปถ้าเป็นคนสนิทชิดเชื้อนะไม่จำเป็นต้องกราบเรียนเชิญหรอก นะครับผม แล้วเป็นไงพิธีกรพิธีเกิน อดีต นักการเมืองในปัจจุบัน นักข่าวต่างๆสื่อกระแสหลักสื่อกระแสรองข่าวโซเชียล ผิดกันหมดเลย เป็นไงไหนบอกว่าชนะแน่ชนะแน่ลอยมาโอ้โหยองกันไปนี่พลเอกประยุทธ์ไปงานศพคุณแม่ของนายกเศรษฐามันบ่งบอกถึงว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องให้พ้น ผมถามหน่อยว่าพลเอกประยุทธ์จะไปสั่งศาลรัฐธรรมนูญได้ยังไงวะ <coughs> มันสั่งได้อย่างนั้นจริงๆเหรอวะ วิเคราะห์กันไปแบบสนุกสนานเลย คราวนี้ก็มาวิเคราะห์กันอีกว่าคนนู้นได้เป็นนายกคนนี้ได้เป็นนายก คุณอนุทินจะได้เป็นนายก บิ๊กป้อมไม่ได้เป็นอาจจะได้เป็น อนุทินคุณอนุทินไปมาเป็นไงนี่ข่าวออกมาว่าคุณ ชัยเกษมเป็นนายกและเคาะไปเรียบร้อยแล้ววันที่16รู้เรื่อง แต่ผมยังไม่มั่นใจ 100% นะ แต่มันก็มีข่าวที่ คุณทักษิณเปิดตัวนะมีคนเข้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้ากัน จริงๆนัดคุยกันที่อื่นก็ได้แต่ไม่หรอกครับเขาจะเปิดตัวเปิดเผยเลย มีรถตู้ไปกันเต็มไปหมดเลยตอนนั้นแม่งก็รวยๆทั้งนั้น เอาผ่าทั้งนั้น นี่แหละครับคนก็มีกินกันนะคนก็มีตังค์กันนะพวกนักการเมืองนะ ก็ไปกันแล้วก็สรุปว่าวันที่16เนี่ยจะเคาะ เรื่องนายกรัฐมนตรี ก็เป็นคุณชัยเกษมที่ยังไม่ได้เป็นจริงๆเลยนะแค่จะเป็นเนี่ยโอ้โหก็โดนโจมตีแล้วคุณชัยเกษมเป็นอดีตอัยการสูงสุด ก็บอกว่าในยุคที่เป็นอัยการสูงสุดมีคดีไอ้ถุงขนมบ้างคดี ของคุณทักษิณบ้างนู่นนี่บ้างโอ้โจมตีกันสะบั้นหันแหลกแล้ว ผมเป็นคุณชัยเกษมผมบอกให้กูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เป็นส้นตีนส้นมือเหี้ยอะไรเลยมาด่ากูละ เอาอย่างนั้นคนเราก็อย่างนี้แหละครับ ก็ลูกอีช่างด่าลูกอีช่างแซะไงยังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้ฝากฝีไม้ลายมือเลย ประเทศชาติของเราต้องเจอรัฐบาลแบบของจากการรัฐประหารแบบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ยึดอำนาจมา ไม่เห็นมีนักวิชาการนักวิชาเกินสื่อมวลชน ไอ้นักการเมือง โผล่หัวมาวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์เลย เห็นยืน หำสั่นอยู่บ้านนั่นแหละ กล้าที่ไหนอ่ะ กลัวเลย พอประเทศเป็นประชาธิปไตยก็กล้ากันชิบหายรักชาติรักแผ่นดินกล้าทำเพื่อประโยชน์ของชาติของแผ่นดิน โอ้โห สนุกสนานป่ากันเลยทีเดียว ให้เขาทำงานก่อนสัก3 เดือน6 เดือนค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์อดีตเป็นยังไง มึงจะไงว่ามึงจะให้ อดีตพระสังฆราชมาเป็นนายกรัฐมนตรีเหรอมึงจะได้ไม่ด่าถึงเป็นอดีตพระสังฆราชมึงก็หาเรื่องด่าจนได้แหละวะ เจ้าใครดีวะมาเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะ นี่ผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่าจะเป็นคุณชัยเกษมอาจจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งก็ได้ มึงจะไปรู้อะไรเขาคุยอะไรกันวะ ก็ดูข่าวไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ออกมาเป็นรูปเป็นร่างผมก็จะไม่ฟันธงนะครับ เดี๋ยวก็จะเสียคน และตอนนี้เราก็จะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ อาจจะชื่อชัยเกษม แล้วเราก็จะมีประธานฝ่ายค้านคนใหม่ คุณเท้ง คุณณัฐพงษ์แล้วเราก็จะมีรองประธานสภาผู้แทนคนที่หนึ่งคนใหม่ ก็คือคุณ ลูกของ ปริศนานันทสกุลนะครับ ลูกของคุณสมศักดิ์ พ่อก็เคยเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะ พ่อยังไม่ได้เป็นประธานนะ ลูกก็ได้เป็นรองประธานเหมือนกันเว้ย แม่งตระกูลนี้มีรองประธานแม่ง2 คนเว้ยแม่งสุดยอดเลยจริงๆถือว่าประสบความสำเร็จ คุณสมศักดิ์พ่อเขาก็เป็นมือขวา ของคุณบรรหารศิลปอาชา อ่ะมาดูกันต่อว่าอย่างไร แต่คิดว่ารัฐมนตรีน่าจะเป็นชุดเดิมก็ดูซิว่า จะมีพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาเสริมไหม นี่ครับเป็นการแบบทำงานไวมากๆเลย พอปลดวันนี้ ปลดบ่ายนี้เย็นรู้เรื่องเลยใครจะเป็นนายกคนต่อไปเนี่ยก็สุดยอดเดี๋ยวนี้เขาทำงานกันไวไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นพรรค ประชาชนนะครับมันก็เลยกบข่าวพรรคประชาชนไปเลย เอาละครับคุณเศรษฐายังไงก็สู้ๆแล้วกัน ถ้ายังชอบการเมืองอยู่ก็ยังทำงานการเมืองได้ ครั้งหน้าก็มาเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ ของพรรค เพื่อไทย นะ อาจจะเป็นได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยก็ได้มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับ ขอให้คุณมุ่งมั่น ตั้งใจทำงานให้พี่น้องประชาชนการมาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ก็หมดไปหลายล้านเหมือนกันนะ ซื้อรถใหม่ส่วนตัวใช้รถส่วนตัวใช้น้ำมันส่วนตัวเงินเดือนไม่รับให้มูลนิธิให้องค์กรต่างๆ ปีหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า เราก็ต้องการนายกรัฐมนตรีแบบนี้แหละครับที่ไม่โลภ ที่ไม่เข้ามาหวังที่จะกอบโกยไม่หวังเข้ามาแดก นะครับผมก็ขอชื่นชม ขอให้ปรับสภาพจิตใจสักวันสองวัน แล้วท่านก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อไป ปล่อยโล่งๆสักเดือนหนึ่งแล้วก็กลับมา ทำอะไรจะไปทำงานส่วนตัวหรือจะ มาทำงานการเมือง มาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็ได้ นะครับผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ ผมจะแนะนำนะครับได้มาใหม่ครับองค์พญาครุฑกับสวยกิฟเลยจริงๆท่านเป็นเทพเจ้า แห่งอำนาจวาสนาบารมีครับ ราคา290 บาทนะครับผมบูชากันได้ นะเงินเข้ากองทุนอิสระพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดครับผม ติดต่อผมได้ทาง Facebook อาจารย์กฤษชีวิตกลับด้านเบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันขับกิ้งกังกัน เข้ามานะครับผม เงินที่ได้ จากการ บูชา องค์พญาครุฑก็จะไปเข้ากองทุนอิสระพล ดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดครับกองทุนนี้ดูแล คนมาร่วมพันคนดูแลหมามาร่วมพันตัวแล้วนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณา ท้ายคลิปด้วยนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีกระถางแคนตัส ซึ่งสวยงามมากๆครับเป็นงานศิลปะ เป็นงาน handmade แล้วก็เป็นงาน freehand นะครับอันนี้ทำมาพิเศษ คือ เขียนคำว่ากริชโพสต์ชาแนล นะครับผมทำมาพิเศษจริงๆใบละ290 บาทครับอันนี้ก็เงินเข้าช่องกริชโพสต์ชาแนล แล้วก็ เข้ากับคนทำ คนที่ผลิตสินค้านะครับซึ่งเป็นคนบ้านๆช่วยๆกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน